ลำปางเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นวัดม่อนสันฐานนะครับชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าเป็นวัดม่อนปู่ยักษ์
ค่ะ
ทีนี้เกิดเพลิงไหม้วิหารนะครับที่มีมูลค่าเขาบอกประเมินราคาไม่ได้นะครับเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างเมียนมากับโปรตุเกสเสียหายไปทั้งหลังเลยครับ
เสียดายเนาะ
ผมเป็นคนเอา SSD ผมเข้าไปเก็บข้างในก่อน
แล้วโครงสร้างส่วนใหญ่จะเป็นไม้นะครับ
เนี่ยค่ะโอ้เสียดายจัง
ไปหมดเลยและเห็นลางๆตรงนั้นไหมครับคือพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ด้านในนะครับนี่คือเหตุการณ์เพลิงไหม้วิหารวัดม่อนปู่ยักษ์อำเภอเมืองลำปางนะครับนะเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่
ค่ะ
2 กุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำมาไม่ต่ำกว่า 10 คันเข้าสกัดเพลิงก็พยายามคุมเพลิงด้วยไม่ให้ลุกลามเข้าสู่ชุมชนครับ พยายามกันอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงเพลิงสงบลงครับแล้วก็เข้าตรวจสอบก็พบว่าสภาพของวิหารวัดม่อนปู่ยักษ์ที่ชาวบ้านเรียกกันหรือว่าวัดม่อนสันฐานเนี่ย คือเหลือแต่ซากแล้วครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็สร้างจากไม้สักทั้งหลัง แล้วก็ยังมีความเสียหายของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่คู่กับวัดมานานกว่า 127 ปี ผู้รู้ในพื้นที่นะครับท่านเป็นอดีตไวยาวัจกรบอกว่าวิหารหลังนี้ ได้รับการดูแลจากกรมศิลปากรถ้าตีเป็นเงินเนี่ยมูลค่าน่าจะรวมๆแล้วเป็นเงินกว่า 22 ล้านบาทแต่ถ้าเกิดถามคุณค่าทางจิตใจเนี่ยไม่สามารถประเมินได้และถึงแม้จะมีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ก็จะไม่มีทางเหมือนเดิมครับ
ใจสุดๆครับ
อืม
น้ำตาผมแทบจะไหล
อืม ไม่อยาก
เพราะผมดูแล เอกสารทั้งหมดที่ 22 ล้าน อยู่ที่ผมหมด ผมเก็บหลักฐานไว้
ฮะ
แต่ผมเสียใจ ผมมันจะทำใหม่อีกก็ไม่ได้ไม่เหมือนแล้ว
คือจะใช้คำว่าซ่อมแซมจะใช้คำว่าบูรณะนี่มันอาจจะ
ไม่ได้เลยค่ะ
เหมือนต้องสร้างใหม
ผิดความไปเนาะมันต้องสร้างใหม่
่
ใช่ค่ะ
ต้องสร้างใหม่ใช้คำนี้เลยครับต้องสร้างใหม่
ค่ะ
นะครับ แล้วเขาเรียกว่าอะไร อารยธรรมอะไรต่างๆใช่ไหมนะ
อืม
โบราณวัตถุ เรื่องของภูมิปัญญาใช่ไหมที่เขาประกอบสร้างขึ้นมาเนี่ยอายุเป็นร้อยกว่าปีเนี่ย
ค่ะ แล้วชาวบ้านผูกพันมากๆอะนะคะ
ใช่ ขณะเกิดเหตุนะครับมีท่านเจ้าอาวาสที่ท่านเนี่ยกำลังออกไปรับกิจนิมนต์ในพื้นที่ปรากฏไปได้ครึ่งทางท่านรีบกลับมาดูถึงกับเป็นลมอยู่ตรงนั้นเลยนะครับนี่นะฮะโอ้
โอ้ค่ะ
ก็ต้องปฐมพยาบาลกันอยู่พักใหญ่แล้ววิหารหลังเนี่ยครับตามจารึกภาษาไทยใหญ่ที่มีหลักฐานกันเอาไว้เนี่ยนะครับก่อสร้างโดยช่างชาวเมียนมาเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างเมียนมาและโปรตุเกสครับนี่ฮะอันนี้คือภาพตอนที่สมบูรณ์นะครับลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นหลังคาจั่วซ้อนกันหลายชั้นแล้วก็มีการ ประดับด้วยกระจกสีประติมากรรมลอยตัวอะไรต่างๆสวยสดงดงามนะครับแล้วก็มีจิตรกรรมผืนผ้าที่ตอนนี้หลงเหลืออยู่เพียง2ภาพจากทั้งหมด9ภาพด้วยกันครับ
ขนาดเราคนนอกพื้นที่ยังใจหายเลย
ค่ะ
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ